รักกันขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่หายไปนานมากมากมากจนจำไม่ได้นะฮะ หายไปไหนไม่บอกปล่อยให้งงครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นแมปที่ มันแบบว่าเป็นแบบ ทำร้านทำอาหารนะแบบเปิดร้านทำอาหารนะ ก็แมปอะไรไม่รู้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะเห็นคนอื่นนะฮะโอ้โหเนี่ยมาทำร้านกันนะ วันนี้เราจะมาลองทำร้านอาหารของเรามั่งนะครับผมโอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรา skip ไปเลยครับ กูอ่านไม่ออกครับ เอ้ย มีลูกค้ามาแล้วทุกคน คือกูต้องไปทำอะไร ไปกด E นั่งเลยครับพี่น้อง แดกอะไรครับ แดกอะไร มันแดกอะไร เอ้ย มาอีกแล้ว เจนนั่งครับ เจนนั่งครับ ปั๊บ กูได้เมนูแล้ว ทำก่อน นี่ เอาอะไรแว่น อ๋อเอาแฮมเบอร์เกอร์เหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮอช รอแป๊บนึงนะฮอช ส่งของก่อน โอ้โห เด็กเสิร์ฟก็ไม่มีลูกค้ามาเยอะแยะเลย ใจเย็นก่อนนะฮอช โอเคก็เจอนะครับเจอนะครับเจอนะครับผม เจอหน้าเลยคัช โอ้มันก็เพลินๆดีนะสำหรับแมปนี้ เสียงอะไรวะ แดกเลยดีคัช โอเคแดกแฮมเบอร์เกอร์นะโอ้โห โอเค ปั๊บ ปั๊บ โอ้ ตอนนี้กูมีแค่ตังค์100 กว่าบาท ปั๊บได้แล้ว ถอดไปก่อนจึ๊บจึ๊บ นั่นมันไปแล้ว ใจเย็นเนี่ยอู้วางตังค์ไว้แล้วไอ้เนี่ยดีนะไม่มีใครมาขโมย อันนี้อะไร อะไรอ๋อจานไปล้างแล้วได้เงินโอ้คุณนึกว่าตังค์ไปล้าง ได้แล้วฮัชผล จานไปล้างก่อน โอ้สวัสดีครับคุณลูกค้าเชิญนั่งเลยฮะ ก็อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้ ว้าว โหใช้ทั้งหมด 4,000 ในการอัปเกรดของเรา นี่คืออาหารโอ้นี่มันคือตามเลเวลแล้วมันอัพไม่ได้ด้วย อันนี้คืออะไรโอ้นี่สร้างมันสั่งเชฟโอ้ โอ้โหมัวจะคุยมากครับ เชิญนั่งเลยฮะเชิญนั่งก่อนนะฮะ โอ้ ดีแล้วที่มึงไม่สั่งซ้ำกันนะรู้สึกว่านานมาก โอ้ ลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้ามาเรื่อยโอ้โหร้านอย่างกูมีคนเข้าเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย ทำคนเดียวครับผมทำด้วยตัวเองครับ โอ้ไม่ไหวแล้ว นั่งก่อนเลยฮะนั่งก่อนเลย โอ้จะเสิร์ฟไม่ทันแล้วมันหิว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราต้องมีสตาฟเราต้องสั่งเชฟ เชฟคนไหนอันนี้เป็นเด็กเสิร์ฟผมว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟนี่จะเป็นเชฟนะสั่งมาคนหนึ่ง100 บาท เฮ้ยเราได้เชฟมาแล้วคนหนึ่ง โอเคโอเค เรามีอยู่อีก100 บาท100 บาทเราต้องสั่งนะฮะเด็กเสิร์ฟไอ้เดวิด ไปล้างจาน ไปส่งของให้ลูกค้าด้วย สวยสวย อันนี้คือ shop อะไร แล้วกูเข้ามาไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้นี่มาซื้อของเหรอเนี่ย โอ้นี่150 บาทซื้อเตาเพิ่ม ไม่ผมยังไม่มีตังค์มากพอ กลับมาที่เดิมก่อน นี่คือร้าน เงินเราไม่น่าจะพอ ผมอยากจะไอ้นี่มากเลย กับ ของอันเนี้ย ผมอยากจะแก้ไขของพวกนี้มากเลย มันแก้ไขได้ปะ โอเควางไงวะ วางไว้อย่างนั้นละกัน อ้าวเมื่อกี้กูไปปิดร้านแล้วเนี่ยแต่ฟ้ากูเผลอไปปิดร้าน ชิบหายแล้วลูกค้ากูไปเกลี้ยงเลย โอเคเราลูกค้ามาใหม่ <laughs> มันคือปิดร้านเหรอ ผมไม่รู้เนี่ย โอ้ยลูกค้ามาเรื่อยครับ เชฟผมกำลังทำอยู่ฮะ เฮ้ยไอเดวิดผมเวล2ละ เชฟผมอะเชฟผมเวล2เหมือนกัน เครื่องมีน้อยมากเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมแบบเริ่มมีตังค์นะไม่ให้มันนานเกินไป นะครับผม โอเคก็แบบว่าโอ้โหปล่อยมานานมากจนเงินผมมีอยู่ 4,000 4,000 แล้วผมก็ได้เล่นแบบเล่นจนเพลินนะเนาะคือได้ขยายร้านไปแบบโอ้โหรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นนะนี่แบบโอ้โหผ่านมาชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงนึงเลยอ่ะโอ้โหกะว่าจะเล่นสักแป๊บนึงนะ แต่ว่ามันนานนะ นานนะเล่นเพลินนานจัดอ่ะ ก็ เดี๋ยวผมจะไปซื้อของสักนิดนึง คือผมยังไม่ขยายร้านผมนะแต่ว่ามันจะมี ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4อะไรพวกเนี้ยนะผมจะยังไม่ขยายนะ คือขยาย1ชั้นเนี่ยผม ขยายจากชั้น1อ่ะเป็นแบบเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งก็เป็น2ชั้นใช่ไหม จะใช้ประมาณ 4,500 ซึ่งผมแบบผมว่ามันยังไม่จำเป็นนะ ผมว่าซื้อของมากดีกว่า ซื้อของแล้วสร้าง แบบไม่ใช่สร้างดิคือแบบซื้อของแล้ว จ้างเชฟมาเชฟแล้วก็เด็กเสิร์ฟพวกเนี้ยนะผมจะซื้อโต๊ะก่อนเลยอย่างแรกซื้อมา กี่ตัวดี3ตัวผมซื้อมา3ตัวอันนี้ผมก็ซื้อ นี่เลย3ตัว รวมกันเป็น6ตัวนะซื้อ2ครั้ง ก็ สิ่งที่เราต้องซื้อต่อไปก็คือเดี๋ยวดูกันนะ sink double sink โอ้ เราจะซื้อนี้ 1,500 1,500อะไร 1,200 ซื้อมา1โอเคเหลืออยู่ 3,000 อันนี้ไม่ เราจะใช้เป็น เตาไหนดีเตาคู่โอ้โห 20,000แต่ฟักยัง เอา 1,400 ก่อน 1,400 นี่ อันนี้600แน่ เราจะซื้ออันนี้ขยายไปอีกโอเค ซื้ออันนี้มา อันหนึ่ง ซื้อโต๊ะนี้เพิ่มด้วยอันหนึ่ง โอเค เราจะซื้อ อันนี้ดีไหม ไม่เราจะไม่ซื้อ เราจะซื้อต้นไม้ใช่เราต้องมีต้นไม้แล้วเราต้อง มีต้นไม้สักต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งมันน้อยไปวะเอาสัก4ต้นนะผมซื้อไปแล้วต้นหนึ่งนะ นี่จะซื้อ เป็นไหนดีดูแบบ สบายตามอะ200อันนี้ยังดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่าดูมันใหญ่ดี โอเคเลย700 700เราจ้างคนได้1คน ดีเลย โอเคเรากลับร้านกันดีกว่า กลับร้านของเรากัน นี่ เดี๋ยวรอคนนี้เขากินเสร็จก่อนเราจะทำการ เอาโต๊ะตรงนี้ออก ซึ่งเรามาดูก่อนว่าเรามีอะไร นี่ เราจะวางไว้มุมนี้ ก็ตรงนี้ ตรงนี้โหคนมาเยอะอะ เราเอางี้ออกก่อน โอเค นี่ของมันจะมาอยู่นี่ โต๊ะฟังเพิ่มเลย เจิบ เจิบ โต๊ะหนึ่งไว้ไหนดี กลางร้านกลางร้านจะดีไหม กลางร้านก่อนละกัน ตัวนี้มาแล้ว วางขั้นมายังไงดี นี่ต้องวางนี้ก่อน มาบ นี่อย่างนี้ โต๊ะ มันจะฝังพวกเด็กเสิร์ฟเราไปปะวะ ไม่น่าจะฝังเกินไปนะ เดี๋ยวเราค่อยขยายอีกทีแล้วตอนนี้เราทำเพื่อเงินของเราก่อน โอเคเราจะวางโต๊ะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บแล้วมันล้นมา2โต๊ะเนี่ยเก็บไว้ก่อนก็ได้ นี่เติมมาใหม่ ถูเชฟต้องดีใจแน่ๆ ปั๊บโหเครื่องใหญ่ครับเครื่องใหญ่ เดี๋ยวจะเรา เอานี้ออกก่อน นี่ออก ย้ายมานี่ นี่อันใหญ่เลย จัดของใหญ่ ของใหญ่ อันเล็กนี่ไม่ต้องแล้วมั้งผมว่า อันเล็ก อันเล็กไม่ต้อง นี่ โอ้ วางงี้ไว้ก่อนได้วะ ได้นี่มันจะมีขยายไปชั้น2มองมาก่อน นี่ คือชั้น2แล้วมันทั้งหมดมีกี่ชั้นโอ้โห8ชั้นกูนึกว่าตึก ภัตตาคารสักอย่าง เรามี1,000แล้วโอ้โหคนแม่งเรียงแถวกันมาเต็มเลยอ่ะทุกคน ไอ้โต๊ะเราเหลือนี่ไงโอ้โหผมก็นึกว่าซื้อมาเกิน นี่อย่างงี้ ลูกค้าเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โอเคเราจะจ้างพวกเชฟกับเด็กเสิร์ฟ เราจะเอาเชฟหรือเด็กเสิร์ฟดีเพราะเชฟไม่น่ามีปัญหา เป็นพวกเชฟเนี่ย cooks เราจะเอาเป็นพวกเด็กเสิร์ฟก่อน ไอ้แซม ไอ้ มันดียังไงวะมันทำงานได้ดีวะมันก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะผมเอาไอ้นี่แล้วกัน ชื่ออะไรสแตนเหรอ อ่านไม่ออกสแตนเป็นผู้ใช้สแตนมั้ยเนี่ย นี่โอ้โหคนมาเยอะอะเยอะมากครับต้องคอยไล่กด โอเค จานเป็นล้าง ซึ่งจริงๆผมไม่ต้องทำก็ได้นะแต่ก็คือเพื่อความรวดเร็วของ ร้านเรา นี่เก็บตังค์ นี่ โอเค ร้านเราก็รู้สึกว่ายิ่งใหญ่ขึ้น นี่มีคนมานั่งแล้วเงินอยู่500แล้ว ก็ประมาณนี้นะสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนโหผมว่าเลยเยอะเยอะอยู่นะเนี่ย แต่ก็ต้องตัดไปมั่งตัดไปบางส่วนนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผมโอ้โหคลิปต่อไปนี่คือจะเป็น part 2นะ โอเคถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย